เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะคะ
ครับผม
เป็นยังไงคะ แฟนๆมาให้กำลังใจเยอะ
ยิ่งใหญ่อลังการสมคำล่ำลือครับผมก็ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากฮะที่แบบว่ามาให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะครับผมทีมข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับผมทางหน้าจอด้วยในวันนี้นะครับผม
อืม
ใช่เปิด ประเทศเอมาลีอย่างเป็นทางการแล้ว
อ่า
วันนี้ทุกคนแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายกันเข้าวังเพียบเลย รู้สึกว่าชอบขอบคุณที่ทุกคนมาหา แล้วก็ขอบคุณทีมหน้าจอทุกคนด้วยครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า ข้างหลังอันเนี้ยเวอร์ที่สุดที่เคยสัมมาแล้วเป็น back ที่เวอร์ที่สุด
โอ้ยเอาไปตั้งบ้านไหมล่ะเนี่ยใช่ไหม
เออ
หนูอยากสัมกับ back นี้ทุกงาน
detail มาก
แต่หนูต้องยกไปเองนะพี่อ๋อบอกถ้าหนูจะสั่งไปงาน
โอ้ ช่วยยกหน่อย ช่วยยกหน่อย มันสวย
อ่า ไม่ใช่แค่แบบ ฉากเถิบชุดแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาอ่ะขอฝั่งนู้นก่อนชุดคุณยังไงคะคุณจิมมี่
ครับ ชอบชุดมากเลยครับเอา
เออ
จริง
จริงๆเรารู้สึกว่า
ลองใส่ออกจากบ้านทุกวันได้
จริงๆอยากขอซื้อไว้เลยอะแล้วเราจะแบบทำเป็นตู้โชว์ไว้อะ
เลย
ด้วยความที่ผมรู้สึกว่า ลงทุนกับทุกๆอย่างจริงๆอะครับแล้วมันกลายเป็นว่าพอทุกอย่างมันได้ ถูกมองเห็นได้ถูกลงรายละเอียดขึ้นมามันกลายเป็นว่าทุกอย่างมันออกมาตามที่เราคิดว่ามันจะออกมาดีหมดเลยอะครับกับซีรีส์เรื่องนี้ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้
เมื่อกี้พี่ออฟบอกว่าชุดคือตัดใหม่หมด
ใช่ใช่ใช่
ตัดใหม่ทั้งหมด
ก็ตอนที่จำได้ว่าตอนแรกๆที่เราเข้ามาในการถ่ายทำอะครับแล้วเราก็มองไปที่ราวตากราวที่เราตากผ้า
ตากผ้า
ราวที่วาง
เราว่า
คือซัดตรงนั้นเลยอะ
ราวที่แขวนผ้าไว้อะแล้วเราก็ยืนมองอยู่พักหนึ่งว่าโหเออ
เออเออ
ไม่ธรรมดาแน่นอนเลยอะ
อยากมีความรู้สึกนั้นบ้างโอ้โหหมู
ใส่อยู่ชุดเดียว
สองสามตัวเอง
ใส่วนไปองครักษ์
ใส่อยู่ไม่กี่ชุด ไปวนไป
โอมล่ะครับ
ครับผมชุดโอมเหรอก็
เป็นไงครับ
present อะไรดีล่ะก็เป็นองครักษ์เขานะครับผมก็จะมี
เออ
ฮะ
แบบ
องครักษ์เขาเหรอ
เป็น
เป็นคนสนิทแล้วกัน
คนสนิทละกัน คือจะเป็นองครักษ์คน
สนี
องครักษ์
่
เดียวในเรื่อง
เขา
เออ
องครักษ์
อันนี้รักกันเองปะคะ
แป๊บนึง
อ๋อโอเค
มุกเขาอ่ะเราจะเอามาใช้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับต้องขอแก้ตัวว่าเป็นแค่คนสนิท
เออ
คนสนิท
เฉยๆครับเราไม่ได้รักใครที่จะมากขนาดที่จะไปเป็นองครักษ์เขาขนาดนั้น
เออ เออ
ไม่รักหรอ
รักครับ
เฮ้ย
เรา
ในเรื่องใช่ไหม
ในเรื่องไม่แต่ว่าเราผงผางมากไม่ได้ไ
ในเรื่องใช่ไหม
เออแล้วนอกเรื่องเหรอคะ
งใช่ ก็
รักครับผมรักครับ
ครับ
<laughs>
รักทุกคนครับผม
ครับนอกเรื่องครับ
ก็ไม่ค่อยผงผางเท่าไหร่นะครับผมก็
เออ
รู้แต่ชุดสวยมากคือแบบ ชุดมันส่งหน้ามากเลยอะ
อ่ะเราลอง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 เราชมเรา
อะไรนะ
ชุดส่ง
ชมเรา
เรา
หน้า
ชุด
พูดตามหนูพูดตามหนู
ชุดส่ง
เออ
ส่งหน้า
เขาพร้อมแล้วเขาพ
น้าส่งผม
หน้าส่งผม
ผมส่ง inner
ผมส่ง inner อ่ะหนูพูดเลย
หนูคิดไม่ออกกัน
ขอบคุณนะนิวก็นั่นแหละครับก็ชอบทุกชุดที่ใส่ในเรื่องเลย ก็ต้องไปดูว่าแต่ละคนจะได้ใส่ชุดอะไรกันบ้างนะครับผมแต่ว่า แอบเมาส์ได้ไหมแบบคือชอบชุดน้องพีชที่สุดในเรื่องเลย คือแต่ละชุดคือ แบกสุ่มไก่
ใครนะอ๋อน้องคริส
แบกสุ่มไก่
ใช่ไหม
คริส
น้องคริส
พอเป็นชุดผู้หญิงปุ๊บเขาก็เลยแบบจัดเต็มได้ไงก็น้องคริสที่ อยู่เมืองฟีนิกซ์เมืองอะไรนะ เดี๋ยวนะขอโทษที
ทวิช
ทวิชเมธา ผมว่าเอาจริงๆนะ น่าจะเป็นชุดที่น่าจะเต็มแล้วก็สวยในทุกๆซีนของคริสอะเพราะว่าพอเป็นผู้หญิงปุ๊บเขาใส่ได้แบบเต็มที่มาก
รอดู
รอดูรอดู
อ่ะพี่ซีล่ะคะคุณองครักษ์ ชุดคุณยังไงบ้างคะในเรื่องเห็นว่าต้องแบบหุ่นเหินจะต้องแบบ save ไว้
คุณก็ไม่ได้โชว์หรอกเราใส่เสื้อผ้า ใช่เราเป็นองครักษ์
หมายถึงชุดแบบว่ามันต้องเออเป๊ะเป๊ะ
ใช่ครับต้อง
พอดี
ต้องเป๊ะต้องพอดี เพราะว่าเป็นคนแบบระเบียบครับผมใช่ก็มีอยู่ไม่กี่ชุดจริง ๆ แต่ก็ดีใจฮะที่มีแบบว่าหลายชุดเพราะรู้สึกว่าอิจฉาหนูทุกครั้งในการเปลี่ยนชุด เพราะว่าชุดหนูก็ใส่ยากแล้วก็มันแบบมีหลาย layer มากแล้ว detail มันเยอะมากอะไรเงี้ยก็อิจฉาเขา
เราอยากได้ใส่ชุดไทยอ่ะ
อะไรนะฮะ
ถ้าเลือกได้เราอยากใส่ชุดไทย
ผมขอทีมสไตลิสต์แบบว่าขอชุดแบบองครักษ์เป็นสีแดงสีเขียวอย่างนี้ไม่ได้หรอ
มาใส่ชุดหนูไหมล่ะ
ชุดหนูใส่ไม่ได้
จะได้แบบ
ถ้าเฮียใส่ชุดหนูเสียเลยนะ
แน่นๆอ่ะ เนี่ยจะยัดไม่เข้าติดกล้าม
ไม่เข้า
ติดกล้าม
ก็คือแบบว่าเรื่องชุดพี่ซีไม่ค่อยมีปัญหา
อ๋อไม่มีปัญหาครับมีไม่กี่ชุด
เออเพราะว่ามีบางฉากที่ไม่ต้องใช้ชุดด้วย
บางฉากก็ ใช้ครับใช้ทุกชุด
ไม่รู้เลย ไว้
ใช้ทุกชุดฮะ
ติดอะไรนะ
นิวล่ะคะเออ
อ๋อเฮียบอกว่าอยากอิจฉาหนูเฮียบอกว่าอิจฉาหนูมาก อยากให้เฮียมาลองเป็นหนู แล้วจะรู้ว่าเปลี่ยนชุดมันเหนื่อยมาก
ใช่ทุกวันนี้หนูผอมเพราะว่าชุด LS เพราะว่าชุด
ไม่คือชุดมันต้องพอดีแล้วมันต้องหุ่นต้องเสียอย่างเงี้ยแล้วเวลาใส่ก็ไม่ได้ง่ายบางทีแบบรายละเอียดเยอะต้องจิกตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นคือเยอะแล้วก็ยืนใส่นานมาก ช่วงแรกคือแบบยืนแล้วก็ เหมือนเป็นตุ๊กตาให้พี่ๆแต่งตัวอย่างเงี้ยครับใช่หมดเวลากับการแต่งตัวเยอะพอสมควรแต่ว่าออกมาสวยทุกชุดชอบทุกชุดเลยชอบชุดส่วนใหญ่จะแบบโชว์หุ่น โชว์หุ่นแทบทุกชุดเลยครับชอบ
ชุดสวยชุดสวย
อ่ะแล้วคนล่ะ
คนก็สวยครับ
เออสบายใจนะ
ให้วันหนึ่งให้วันหนึ่ง ให้วันหนึ่ง ใช่ครับ ชมทุกวัน ชมทุกวันเดี๋ยวเขาก็คิดว่าไม่จริงใจอ่ะ
อ๋อ
ใครจะไปชมว่าสวยทุกวันนะหนูใช่ปะ
ไม่ต้องชมก็ได้ถ้าไม่มีใครชมหนูก็ชมตัวเอง
เออ
เออแต่ว่าคือชุดหนูก็สู้อากาศเหมือนกันนะคะเห็นว่าตอนถ่ายทำก็คือสู้อากาศประเทศไทย
เออหนูชมตัวเองทุกวันจริง
อ๋อชุดใช่ไหมครับจะมีบางชุดแบบสมมติงานเป็นงานพิธีใหญ่ๆในเรื่องเงี้ยก็จะมี
มาก
ที่ไหล่ที่หนาๆและหนักมาก <laughs> ต้องแบกไปด้วย <laughs> ซึ่งก็ร้อนด้วยก็มีร้อนบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วด้วยความที่เอมารีจริงๆไม่ใช่เมืองหนาว เป็นเมืองที่แบบอากาศ ปกติคล้ายๆไทยอาจจะเย็นกว่านิดหน่อยใช่ครับก็เลยเป็นชุดที่ ไม่ได้หนาเป็น feel บางๆแต่ว่า detail เยอะ
สบายแค่ว่าต้องรักษาหุ่นตลอด
ใช่แต่เราต้องรักษาหุ่นตลอดเพราะว่าบางที อ้วนขึ้นน่ะใส่แล้วมันแน่นน่ะกางเกงอ่ะมีจริงๆนะเพราะว่าถ่ายไป50กว่าคิวแล้วเขาก็มีอ้วนบ้างผอมบ้างต้องคงหุ่นแบบนี้ไว้ตลอดไม่งั้นใส่ไม่ได้ครับ
แล้วข้าวกล่องก็อร่อยอร่อย
กินแซด
อ๋อ
เอออร่อย
กินแฟตเลย
วันนี้กินแซดเลย
อ่ะเจเจอะค่ะเมื่อกี้พูดบนเวทีอะไรนะคุณเป็นอะไรนะ
มาลาโท
อะไรนะ
คุณเป็นคนธรรมดาเหรอ
เป็นคนธรรมดาเป็นคนธรรมดา
แล้วคนธรรมดามาอยู่ตรงนี้มาไหน
คนธรรมดาคนธรรมดา
ได้ไปเลย ไปเลย
คนธรรมดาแต่เร้าใจนะ
เออ
ชอบมากเป็นคนธรรมดาแต่เมืองมีน้ำในดิน
ใช่ ไม่แต่ว่าจริงๆก็ในเรื่องก็คือเราก็จะถ้าในตัวแพทน่ะก็อาจจะเป็นคนธรรมดาคนเดียวจริงๆซึ่งเรารู้สึกว่า จริงๆแล้วแอบเป็นข้อดีตอนถ่ายทำนะครับชุดก็คือข้างในก็จะเป็นเสื้อยืดขาว
สบายสบาย
แล้วก็ เปลี่ยนแค่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นชุดที่ค่อนข้างสบายใช่แต่ว่าก็มันก็ detail นะมันก็มี detail เหมือนกันมันไม่ใช่ว่าแบบว่า นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอใส่ออกมาแล้ว คนมันดูดีใส่มันก็ดูดีครับผมใช่ไหม
ใช
ใช่ใช่ไหมใช่ไหม
หนู่ลองหันมาถามฝั่งนี้สิ
ใช่ใช่ คนประเทศนี้ดูดีทุกคน
ทำไมหันมาฝั่ง
คนนี้ต้อง auto ตอบให้อยู่แล้ว
เออ
แต่เมื่อกี้ไม่เห็นตอบเลย
เออ
เขาไม่ได้ถาม
งั้นเราลองถาม
ก็ต้องตอบไง
เอาถามเลย
หนูลองถามเมื่อกี้ประโยคเมื่อกี้ใหม่
ผมใส่แล้วเป็นไง
น่ารัก
เออ
ขอบคุณครับผม
ฮะ
ไปดู
เมื่อกี้เรายังตอบได้แค่สวยเลยเอออ่ะพี่เน็ตล่ะคะ
ครับผมของผมก็จะบอกว่าชุดผมอาจจะแบบไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเท่าไหร่เพราะว่าผมมาจากประเทศ
บูจา
ประเทศบูจาครับไม่ใช่ประเทศเอมมารีแต่ว่าผมรู้สึกว่า ผมชอบเอมมารีมากๆครับผมใช่แล้ว
เออ ชอบอะไรอะคะ
ชอบเมืองมีนานครินทร์ครับผม
อ๋อ
ใช่เพราะว่า ต้องไปติดตามดูในซีรีส์ครับผมใช่เพราะว่าจริงๆจะบอกว่ามีนานครินทร์ก็คือเหมือนกับเป็นตัวแทนของเมืองทะเลแล้วกันครับผมใช่เพราะว่าอันนี้ไม่มีใครมาจากมีนานครินทร์เลยนอกจากเจเจครับผม
เออ
อืม
ใช่ครับผม
ก็เลยชอบเป็นพิเศษ
ชอบผมชอบเล่นน้ำอยู่แล้วครับผมชอบเล่นน้ำชอบเล่นทะเลอย่างเงี้ยครับผมใช่
น้องเนทชอบเล่นน้
แล้วชุดราคาชุดราคาชุดราคา
แต่ว่า ชุดของผมก็เหมือนพี่ๆทุกคนเลยที่บอกว่าเหมือนกับมันจะรัดมากๆครับผมใช่เพราะว่าเวลากินข้าวผมก็รู้สึกว่าคือผมกินข้าวกับพี่ซีพี่ซีก็จะปลดกระดุมตลอดใช่ผมก็ถามว่า
ำมันแน่นนะ
เออ
มันแน่นเหมือนกัน
มันแน่นจริง
แต่มันแน่จริงๆเพราะว่าเหมือนกับทรงพวกทรงเสื้อพวกเรามันก็เหมือนกับรัดรูปอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็รู้สึกว่าเออมันก็
แน่น
ถึงแม้ว่าอาหารจะอร่อยแต่เราก็ต้องแบบควบคุมอาหารด้วยครับผม
เดี๋ยวแฟนๆจะได้ชม วันนี้
ครับ
ก่อนใครใช่ไหมคะ ฝากแฟนๆนิดนึงว่าแบบชมแล้วยังไงติชมกันได้แล้วค่อยไปดูพร้อมกันวันที่3
ใช่ครับวันนี้ก็มาดู EP 1 70% พร้อมๆกันนะครับหลายพันคนเลยซึ่งตอนนี้ผมก็ตื่นเต้นมากเพราะว่ายังไม่เห็นอะไรเหมือนกันก็ช่วงแรกๆเกริ่นไว้ก่อนว่าอาจจะยังไม่ได้เข้าวังตามที่ทุกคนคิดไว้ซึ่งทุกคนที่อ่านนิยายก็น่าจะรู้นะครับ ก็มารอดูซีรีส์พร้อมกันละกันคืนนี้แล้วก็ใครที่ดูวันนี้แล้วเนี่ย เอาไป spoil ข้างนอกได้ไหมนะ
อย่าดีกว่า
อย่าหรอ
เก็บไว้ดีกว่า
อาจจะพูดถึงได้บ้างแต่ว่าเก็บไว้
พูด ถึงกันได้แต่ตรงนี้อยากหลบ spoil ก็อยากเข้าแท็ก
อ๋อใช่ใครที่แบบอยากหลบ spoil ก็ อย่าเข้าแท็กละกัน
เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มได้เนาะ
<laughs> ใช่แบบ
ได้นะจิมคุยกันได้อยากฟัง
บรรยายความสวยงามอะไรได้ครับใช่แต่ว่าในเรื่องของเนื้อเรื่องก็อาจจะเก็บไว้บ้างแล้วก็ไปรอดูพร้อมกันวันที่3พฤษภาคม
เราอยากอ่านแฮชแท็ก ใช่ครับวันนี้ทุกคนก็จะได้ดู EP 0ด้วยนะครับผมมีการเล่าเรื่องด้วยนะครับมีตัวละครซึ่งที่จริงเนี่ยผมแอบเห็น intro มาแล้วก่อนเข้าเรื่องมันจะมี intro ใช่ไหมทุกคน intro อลังการมาก เขาเรียกว่าอะไร intro แหละ ก่อนที่เข้าซีรีส์มันจะมี CG อะไรแบบว่าอ
ก่อนเข้าอ๋อ
Opening scene
ลังการมาก
เป็นเกริ่นใช่ไหม
ผมมาชอบสิ่งนั้นมากเป็นเกริ่นก่อนเข้าเรื่องจริง
ทำไมเห็นแล้วอ่ะ
เจ้าของค่าย กลับมาเป็นเจ้าของค่ายแล้วออกไปแล้วกลับมา
นอยอ่ะไปดูอยู่คนเดียวเลย
ดูแค่นิดเดียวดูแค่นิดเดียวหนู ครับผมก็ฝากด้วยก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะครับผมอลังการสมการรอคอยก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามแล้วก็เล่น X ได้เล่นเทรนได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมแล้วก็ฝากข้ามฟ้าเคียงเธอแล้วก็นักแสดงทุกท่านแล้วก็นักแสดง ทุกท่านแบบรุ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ฝากด้วยรับรองว่าสนุกแน่นอน
โอเคค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ฝากก่อนฝากช่องไหนหนูช่องไหนที่ไหน
ขอบคุณครับ อ๋อ
อ่า
แล้วไปดูพร้อมกันวันที่ 3 พฤษภาคมนะครับทางช่องวัน 31 HD เวลา 3 ทุ่มครึ่งและเวอร์ชันออนไลน์แบบ uncut ทางแอป iQIYI
อยู่บนเพลงครับ
โอเคค่ะ insert ค่ะ
มันขึ้นไปตรงนู้น
ใช่
อ๋อ